อ่าอีกไซต์งานหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพามาดูซึ่งแน่นอนว่าผมได้เสนอแบบไป แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อนุมัติตามแบบผมอีกเช่นกันนะฮะขออภัยถ้าเกิดว่าลมเข้าไมโครโฟน มันคือสนามฟุตบอลนั่นเองครับ สนามฟุตบอลเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่สนามบอลก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราต้องการจัดงานอยู่ในสนามบอลเพื่อให้มันมีเสียงที่ครอบคลุมด้วย มันจะเป็นปัญหาที่หนักครับ หนักพอสมควร ตอนนี้ครับเราจะมาดูนะครับว่าหน้าตาของสนามบอลเป็นอย่างไร ผมบอกเลยครับว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้สนามหญ้าเทียมนะฮะสนามหญ้าเทียมก็โอเคแหละหญ้าสวยงาม ไม่ต้องมานั่งคำนึงถึงว่าจะต้องมานั่งทำหญ้าปูหญ้าใหม่ เป็นการมองการไกลของเจ้าของสถานที่มาก แต่ระบบเสียงอะมันไม่ใช่ครับอ่ะตอนนี้ครับที่คุณมองเห็นอยู่ตรงหน้าครับ ด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยครับ คือเวทีไอ้เวทีตรงนี้เนี่ยครับเป็นจุดจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นงานวันพ่องานวันแม่งานอะไรก็ตามนะฮะที่ต้องใช้ระบบเสียงกลางแจ้ง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ได้รับมาเป็นปัญหาตลอดเวลาก็คือ เสียงมันมาไม่ถึงบริเวณที่ผมยืนอยู่ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งส่วนสามสุดท้ายของสนามก็คือส่วนที่ลึกสายท้ายของสนามแล้วนั่นเอง สาเหตุที่มันไม่ได้ยินเนี่ยครับมันง่ายมากครับ เพราะว่าจุดที่เขาตั้งลำโพงเนี่ยเขา safe safe ในที่นี้คืออาจจะ safe เรื่องของความปลอดภัยรวมไปจนถึง safe เรื่องของความง่ายในการติดตั้ง คุณจะเห็นใน footage เลยครับที่มัน insert อยู่นะตอนนี้ก็คือ ตัวลำโพงเนี่ยครับมันซ่อนอยู่ครับใต้ชายคาที่อยู่ตรงข้างๆกับเวทีตรงนั้นแหละครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ ใบ และที่เจ๋งครับก็คือการติดตั้งเนี่ยเขาติดตั้งโดยการออกขึ้นไปเชื่อมขึ้นไปด้วยนะครับ ไม่ได้มีสลักยึดไม่ได้มีอะไรเลย ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็คงจะคงทนดีนั่นแหละ แค่ว่างานติดตั้งมืออาชีพเราไม่ค่อยทำกันแบบนั้น ส่วนใหญ่แล้วถ้าทำแบบนั้นเนี่ยงานส่งมอบไม่ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยครับด้วยความที่ว่าตู้ลำโพงเนี่ยมันอยู่ใต้ชายคา มันอยู่เตี้ยเกินไปจำที่บอกได้ไหมครับว่าความสูงจากพื้นเนี่ยขึ้นไปถึงตัวลำโพง หรือว่าจุดที่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ความไกลของเสียงที่มันจะส่งไปได้เนี่ยสำหรับเสียงพูดจะอยู่ที่ประมาณ สอง เท่า ทีนี้ครับพอมันอยู่ใต้ชายคา มันอยู่สูงกว่าหัวผมขึ้นไปเนี่ยครับแค่ประมาณเท่าไหร่เองอะเมตรหนึ่งเมตรหน่อยๆเท่านั้น โหร้อนชิบหายเลยครับ <laughs> มันก็เลยไปได้แค่ไม่เกินครึ่งสนามครับ สนามนี้ครับเวลาที่มีงานเนี่ยคนยืนกันเต็มสนามก็ประมาณ สามพัน คน มันจึงไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมเสียงมันถึงไปไม่ถึง หรือว่าเร่งให้ตายยังไง มันก็หอนครับ ใช้ยังไงระบบมันก็หอนนั่นเอง วิธีที่ผมอยากจะติดตั้งเนี่ยครับมันง่ายมากเลยครับ ก็คือตอนที่ผมได้เสนอไป รอบนี้เราไม่ได้เสนอเป็นดีไซน์นะฮะคือเราพูดออกไป แล้วเขาก็ไม่ทำตาม ก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องติดใจอะไร คือเราควรจะยกลำโพงครับ ให้มันสูงขึ้นไปอีกครับ มันไม่ควรอยู่ในระดับใต้ชายคา ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองของเวที ถ้าผมสามารถยกลำโพงขึ้นไปอยู่ที่ความสูงประมาณขอบของตะข่ายที่เอาไว้ดักบอลได้ คุณก็ดูสิครับว่าระยะทางสองเท่า มันก็จะตกลงมาเสียงจะไปได้ไกลมากขึ้น อยู่ตรงขอบของตะข่ายด้านบนที่เป็นสีแดงเลยครับ แค่นั้นเองครับ และถ้าเราดูตาม footage ดีๆอีกรอบหนึ่งนะฮะ เราจะเห็นเลยว่า แม่งใช้ลำโพงเปลืองมากไอ้เหี้ยเปลืองชิบหาย เพราะว่าตรงนี้ครับ ใต้ชายคาเนี่ยมีลำโพงทั้งหมดสี่ใบ ด้านข้างครับมีอีกสองใบครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่ติดตั้งเนี่ยเขาคิดเผื่อเอาไว้หน่อยหนึ่ง แล้วเรายกลำโพงขึ้นไปให้สูง เราจะจบอยู่แค่สี่ใบเท่านั้น แต่ก็อย่างว่าแหละครับ มันก็คงจะมีเรื่องของความไม่สวยบ้าง เรื่องของความยากง่ายในการติดตั้งบ้าง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ติดตั้งกันเองโดยที่ไม่ได้จ้างผู้รับเหมา ก็เลยไม่แปลกครับว่ามันเลยออกมาในรูปการนี้ อีกเรื่องหนึ่งเลยครับก็คือเหมือนเดิมเลยครับ อุปกรณ์ชุดควบคุม อุปกรณ์ชุดควบคุมเนี่ยครับ มันจะเป็นระบบที่ว่าเวลาใช้งานก็เข็นมาแล้วก็มาติดตั้ง แล้วก็เสียบสายแล้วก็ใช้ไป ถามว่ามันโอเคไหม ก็เหมือนกับที่ผมได้พูดเอาไว้ในเคสที่แล้วก็คือ มันจะโอเคถ้าเกิดว่าไอ้คนที่เขามาควบคุมเครื่องเนี่ยเขารู้เรื่องเขามีประสบการณ์เขามีองค์ความรู้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี มันก็ควรที่จะทำเป็นอะไรที่แบบเปิดติดได้เลย มีจุดที่ให้อุปกรณ์อยู่เรียบร้อย มันจะดีมากเลยครับ แล้วก็ทั้งหมดเพียงเพียงแค่นี้แหละครับสำหรับสถานที่ที่เป็นสถานที่โล่ง ไม่ได้มีขอบ ไม่ได้มีผนัง ไม่ได้มีการสะท้อนอะไรมากมาย การติดตั้งระบบเสียงแบบถาวรเนี่ยค่อนข้างที่จะ straightforward มาก ง่ายๆทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวแหล่งกำเนิดเสียงหรือลำโพงอยู่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานที่อีกแห่งหนึ่งครับ สถานที่นี้จะเป็นกึ่งที่โล่งและที่ร่ม งงไหมครับ ปกติที่โล่งก็คือโล่งสี่ด้านใช่ปะแล้วก็ที่ร่มเนี่ยมีผนังคุ้มหัวครบทุกด้านมีเพดานใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ครับเป็นกึ่งโล่งกึ่งร่ม เกือบผิดแล้วเอาใหม่นะกึ่งโล่งกึ่งร่มครับ มีช่องลมให้ปล่อยผ่าน เป็นลานอเนกประสงค์ใช้ตั้งแต่จอดรถ แข่งบาสเกตบอล จัดงานอีเวนต์ต่างๆ นั่นเองครับ ก็แน่นอนนะครับว่าด้วยความอเนกประสงค์ของตรงนี้ เขาก็เลยมีการทำระบบเสียงถาวร ระบบเสียงถาวรที่ติดตั้งลงไปครับ ผมบอกเลยครับว่าผู้ที่มาติดตั้ง รวมไปจนถึงอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอุปกรณ์มืออาชีพ และผมก็ไม่มีความขัดข้องใดๆ กับงานติดตั้งของเขาค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยละครับ แต่เนื่องจากอุปกรณ์ที่เลือกใช้รวมไปจนถึงไอเดียหรือคอนเซปต์หรือดีไซน์ที่คิด มันทำให้การใช้งานห้องตรงนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ครับ ปัญหาก็เหมือนกันครับ เสียงก้องครับ แล้วก็ไมค์หอนง่ายฟังไม่รู้เรื่องนั่นเอง เราจะมาดูเลยครับว่าลักษณะการติดตั้งเนี่ยครับมันคือลำโพงที่ติดผนังอย่างนี้ลำโพงที่ติดผนังเนี่ยครับมีทั้งหมดครับฝั่งละสี่ด้าน แล้วก็เอียงไปครับในจุดที่เขาต้องการให้มันเอียง ปัญหาก็คือว่า ลำโพงเนี่ยมีความสูงมากพอไหม ก็คงจะมองว่ามากพอ แต่จุดติดครับค่อนข้างที่จะลึกลับซับซ้อนพอสมควร เพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้มี acoustic treatment ในพื้นที่ตรงนี้เลย ถ้าผมตบมือครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณน่าจะได้ยินว่าเสียงตบมือของผมมีเอ็กโคสะท้อนกลับมา หรือพูดกันง่ายๆก็คือสถานที่ตรงนี้อะคูสติกทุเรศมาก และเนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่กึ่ง outdoor ครับ กึ่งโล่งกึ่งร่ม มันก็ไม่สามารถที่จะทำ acoustic treatment ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็มีเรื่องของความชื้นนะเนาะ มีนกมาทำรังเนาะ แถมเขาใช้แข่งกีฬาบาสเกตบอลด้วยครับ เดี๋ยวมันก็กระเด้งกระดอนไปโดนแล้วมันก็พังได้ มันก็ใช้กันมาเป็น สิบ ปีโดยที่ ทำอะไรไม่ได้ แต่ถามจริงครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ แล้วเปลี่ยนแนวคิดในการกระจายเสียง ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่าไอ้ลำโพงข้างหลังผมเนี่ยครับ มันพุ่งเข้าหาบริเวณต่างๆ จากด้านข้างใช่ไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ครับ เรามองว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย ถ้าเอาให้ได้ใกล้อุดมคติที่สุด มันควรจะออกมาจากแหล่งกำเนิดที่เปรียบเสมือนกับเป็นแหล่งกำเนิดเดียว เป็นจุดจุดเดียว หรือเราเรียกมันว่า point source เราก็จะติดครับ โดยใช้ลำโพงพวงหนึ่งครับ พวงเดียวเท่านั้นประกอบด้วยลำโพงสัก สี่ ใบหรือ ห้า ใบ อยู่ตรงกลางลานครับ ตามที่คุณได้เห็นใน insert เลยครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งเนี่ยมันสามารถติดได้ มันก็จะทำให้ระยะห่างระหว่างหูของคนที่ทำกิจกรรมอยู่ตรงลานตรงนี้ กับลำโพงใกล้เคียงกันมากขึ้นครับ และมันจะทำให้เสียงชัดขึ้น เมื่อเสียงชัดขึ้นก็ไม่ต้องเร่งดังขึ้นตามความเข้าใจของคนทั่วไป มันก็จะหอนยากลงนั่นเอง แต่ทีนี้ครับหลายคนก็จะบอกผมอีกครับว่า เฮ้ย มันก็ไม่ได้เท่ากันเหมือนกับลำโพง ceiling ลำโพง ceiling เนี่ยคือลำโพงที่ลงมาจากเพดานในระยะที่เฉลี่ยหรือ distribute ก็แน่นอนนะครับว่า ceiling เนี่ยความสม่ำเสมอของเสียงจะเยอะกว่า cluster หรือ center ก้อนเดียวพวงเดียวอย่างที่ผมได้พูดไปข้างต้นอยู่แล้ว แต่ การที่เราใช้ ceiling มันก็จะเหมือนกับที่เราติดลำโพงอย่างเงี้ยครับ ติดเฉลี่ย พอมันเฉลี่ยแหล่งกำเนิดเสียงมันเยอะ แหล่งกำเนิดเสียงมันเยอะมีหลายจุด มันก็ไปสะท้อนกันมากขึ้น สะท้อนกันมากขึ้น มันก็ก้องเอ็กโคมากขึ้น ฟังไม่รู้เรื่อง คุณเร่งให้มันดังขึ้น มันก็หอนง่ายขึ้น เห็นความเชื่อมโยงของมันแล้วหรือยังครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ การทำ center cluster เนี่ยก็คือเป็นพวงใหญ่ๆ พวงเดียวอยู่ตรงกลางห้องเนี่ย ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ได้ทำง่าย มันไม่เคยง่ายเลย มันจะต้องมีการปรับจูน มีการสั่งผลิตตู้หรือปากฮอนที่มีมุมกระจายเสียงที่เหมาะสมมากๆ มีการทำ rigging point มีอุปกรณ์ในการจับยึดที่ต้องทำขึ้นมา custom เป็นการเฉพาะ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการผลลัพธ์ทางด้านเสียงที่ดีที่สุด อยู่ในจุดที่คุณสามารถนำไป present ให้ชาวบ้านดูได้อย่างภาคภูมิใจ คุณก็ต้องทำตรงนั้นครับ ตามนั้นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าตอนหน้าจะพาไปดูที่ไหน ขอบคุณครับ